สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง OPPO X 2021 ที่เป็นสมาร์ทโฟนจอยืดและหดกลับเข้าไปได้ หรือเป็นการม้วนเก็บกลับนั่นเอง เป็นยังไงบ้างไปชมกันค่ะ OPPO X 2021 นะคะ จริงๆ เนี่ยเขามีการเปิดเผยในส่วนของตัวนวัตกรรมที่เป็นหน้าจอยืดและหดได้เนี่ยตั้งแต่ในงาน InnoDay 2020 ในปีที่แล้วช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเอง
尊敬的各位来宾，活动即将开始。
OPPO 通过科技的手段，或者把科技当成手段，实现每一个人对美、对想象力、对人性的追求。
ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองนะคะ หลายคนเนี่ยก็ให้ความตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจมากๆ เพราะถ้าเราดูดีๆ ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวจอพับใช่ไหมคะ แต่ OPPO สวนกระแสไปเลยทำเป็นจอยืดและหดได้โดยที่ไม่มีรอยพับและก็ไร้ขอบอีกด้วย ซึ่งก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ออกมาได้สัมผัสกันจริง ๆ ว่าไม่ใช่เพียงแค่คอนเซปต์แต่ทำออกมาแล้ว และมีการทดสอบมาแล้วจริง ๆ นวัตกรรมหน้าจอที่เป็นยืดและหดได้ใน OPPO ค่ะ เรามาเจาะลึกนะคะกับ OPPO X 2021 กันดีกว่าว่าในเรื่องของตัวดีไซน์และการใช้งานเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ด้วยตัวนี้เข้ามาพร้อมกับตัวหน้าจอที่เป็น rollable screen นะคะ ก็คือเป็นหน้าจอที่ยืดและหดกลับเข้าไปได้นะคะ โดยเป็นสมาร์ทโฟนกึ่งๆแท็บเล็ตไปในตัวยังไงอย่างนั้นล่ะค่ะ ตัวหน้าจอปกตินะคะจะอยู่ที่ขนาด 6.7 นิ้วเป็นหน้าจอแบบ OLED และก็ยืดขยายได้สุดๆ แบบเต็มที่เนี่ยจะอยู่ที่ 7.4 นิ้วนะคะ ในการปรับหรือหดยืดขยายออกนะคะ จะมีปุ่มด้านข้างด้านขวามือ จะเป็นปุ่มนะคะ Magic Slide Bottom คือเมื่อเราสไลด์ขึ้นก็จะเป็นการยืดขยายหน้าจอออก และเมื่อเราสไลด์กลับลงนะคะ ก็คือจะเป็นการหดหน้าจอกลับไป โดยทาง OPPO ค่ะเขาก็ใช้เทคโนโลยีนะคะ หรือนวัตกรรมนะคะที่เป็น Bar Protect ในการที่เพิ่มนะคะ ความยืดหยุ่น ซึ่งตัวจอเนี่ยทำมาเพื่อปกป้องนะคะ ในส่วนที่เป็นจอลามิเนตเนี่ยมีความบางแล้วก็ยืดหยุ่น โดยมีระบบนะคะ ก็คือเป็นตัว Dynamic Frame เนี่ยเป็นการปกป้องเป็นเฟรมกรอบด้านบนอีกทีหนึ่งก็คือเป็นกรอบที่เลื่อนเข้าเลื่อนออกนั่นเอง ก็ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งนะคะ ของตัวหน้าจอเนี่ยให้มีความคงทนในการใช้งานมากขึ้น แล้วก็ไร้กังวลในเรื่องของตัวหน้าจอว่าเอ๊ะจะมีจอแตกหรือเปล่าอันนี้เป็นต้นนะคะ โดย OPPO นะคะเขาก็มีการทดสอบในส่วนของตัวยืดหน้าจอ และหดกลับหรือม้วนหน้าจอเก็บกลับเข้าไปเนี่ยถึง 100,000 ครั้ง แปลเป็นการใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้ถึง 5 ปีกันไปเลยนะคะสำหรับ OPPO X 2021 นี้ และใน feel ของการใช้งานในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยจะมีการรองรับยังไง ต้องบอกว่าตัวนี้ค่ะ เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ เพราะเขาทำงานระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ประสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัวและก็เนียน smooth ตามากๆ ยังไง คือเมื่อเราเล่น Facebook ใช่ไหมคะ ปกติเล่นหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วก็จะเป็นคอนเทนต์แบบปกติ แต่เมื่อเราขยายหน้าจอออกไปขนาดหน้าจอ 7.4 นิ้ว ตัวซอฟต์แวร์ก็มีการปรับหน้า UI ให้ตัวแอปพลิเคชันมีการขยายใหญ่ขึ้นเต็มจอเต็มตามากขึ้น โดยมีการปรับนะคะ เนียนแล้วก็ smooth ไม่มีความผิดเพี้ยนไปในเรื่องของตัวอัตราส่วนของตัวหน้าจอแต่อย่างใด จะเห็นได้ชัดเมื่อเวลาที่เราเข้าไปชม YouTube นะคะ ในหน้าจอปกติแล้วมีการขยายออกตัวหน้ารูปแบบหรือ UI ของตัวแอปพลิเคชันที่เราใช้เนี่ยก็มีการขยายขึ้น อันนี้เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของการเล่นเกม เพราะหลายๆคนคงคิดว่าเอ๊ะเล่นเกมเราอาจจะต้องเลือกหรือเปล่าว่าเราอาจจะใช้เป็นจอเล็ก หรือเราจะต้องเปิดเป็นจอใหญ่ก่อนแล้วเล่นเกม แต่ใน OPPO X 2021 ทำได้ทั้ง 2 แบบอย่างไม่มีติดเลย เพราะเราสามารถที่จะเล่นในจอเล็ก แล้วก็สไลด์ออกให้เป็นจอใหญ่ได้ ซอฟต์แวร์ก็สามารถที่จะปรับในรูปแบบ UI ของตัวเกมเนี่ยให้ smooth ตามากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยล่ะค่ะในรุ่นนี้ หลายคนนะคะอาจจะมีความสงสัยว่า OPPO X 2021 ระบบการทำงานของตัวหน้าจอนั้นทำอย่างไร ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าใน OPPO X 2021 นั้นเขามีเป็นตัว Low Motor Power 10 อยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ โดยการทำหน้าที่เป็นการจับจังหวะหรือควบคุมจังหวะของการเลื่อนหรือสไลด์ยืดของตัวหน้าจอออกนั่นเอง ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นส่วนของตัวมอเตอร์ที่เป็นตัวแกนกลางขนาดอยู่ที่ 6.8 มิลลิเมตรเนี่ยทำการนะคะในรูปแบบที่เป็นแบบ two in one plate ในการทำงานหรือเป็นการประสานตัวหน้าจอนะคะ โดยตัวโครงสร้างของตัวจอเนี่ยมีเป็น 2 เฟรมด้วยกันคือจะมีเป็นตัว fixed frame แล้วก็ตัว slide frame เป็นโลหะทั้งคู่ที่ประสานเข้าด้วยกัน พอมอเตอร์ทำงานก็จะเป็นการประสานนะคะ ตัวทั้ง 2 เฟรมนี้เข้าแต่เมื่อเรามีการขยายออกตัวมอเตอร์นะคะก็จะทำงานเนี่ยให้ทั้ง2เฟรมนี้ขยายออกมาเป็นหน้าจอแผ่นเดียว ก็คือเป็นหน้าจอใหญ่ โดยที่ตัวจอนะคะไม่เห็นเป็นรอยพับหรือว่าเป็นรอยแยก และด้วยการทำงานของเขาระหว่างตัวฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เนี่ยมีการประสานการทำงานเข้าอย่างลงตัวมากๆ เลยทำให้การแสดงผลไม่ว่าจะเป็นจอเล็ก หรือจอใหญ่ก็มีความเนียนและก็ smooth มากๆค่ะ รู้หรือไม่คะว่ากว่าที่จะมาเป็น OPPO X 2021 ตัวนี้เนี่ยทาง OPPO ได้มีการเปิดเผยภาพคอนเซปต์ในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนที่เป็นจอพับหรือจอพับครึ่งได้เนี่ยมาหลากหลายรุ่นแล้วทีเดียว มองย้อนกลับไปอีกทีในปี 2018 เนี่ยก็มีการจดสิทธิบัตรนะคะ ในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนที่เป็นหน้าจอแบบพับครึ่งได้ก็คือเป็นหน้าจอเดี่ยวๆเลย แล้วก็พับครึ่งแบบพับลงไปครึ่งหนึ่งเลยแบบนั้นเลยล่ะค่ะ ก็เป็นในส่วนของตัวรุ่นแรกที่มีการเปิดเผยภาพคอนเซปต์ออกมาครั้งแรกในปี 2018 แต่ถ้าเกิดให้ย้อนกลับไปให้ลึกกว่านั้น แล้วก็ดูกันแบบจริงๆเลย ในปี 2015 ค่ะ เขามีภาพนะคะ หลุดของตัว demo ที่เป็นตัว OPPO รุ่นแรกที่เป็นจอพับครึ่งเนี่ยมาให้เราได้เห็นกันตั้งแต่ในปี 2015 แล้ว และก็หายไปอย่างเนิ่นนานไม่แน่ใจว่าในปี 2018 ที่มีการเปิดเผยภาพคอนเซปต์ออกมาให้เราเห็นกันแบบจะๆตัวนี้เนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะคะ หรือมีความคิดต้นแบบมาจากตัวโมเดลในปี 2015 นี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ในทาง OPPO เองนะคะ ก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาในส่วนของตัวหน้าจอนวัตกรรมต่างๆเนี่ย ก็คิดค้นกันไปเรื่อยๆ จนในปี 2019 ก็มีการเปิดเผยภาพคอนเซปต์นะคะ สมาร์ทโฟนที่เป็นแบบพับได้จริงๆ ที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่พับครึ่งเท่านั้นนะคะ แต่สามารถใช้งานในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยทั้ง 2 ด้านเนี่ยได้เลย มีมาให้เราเห็นทั้งเป็นแบบตัวพับได้ แล้วก็เป็นกล้องที่เป็น pop-up ขึ้นมา ดีไซน์คล้ายๆกับตัวหัวเว่ย Mate X แบบนี้ก็มีหลุดมาให้เราได้เห็นแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นเพียงแค่ภาพคอนเซปต์ที่ออกมาเท่านั้นยังไม่ได้เห็นเครื่องที่ได้ใช้จริงๆ เหมือนในตัว OPPO X 2021 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในปี 2020 ก็มีเรื่องมาให้เราตื่นเต้นนอกจากที่จะเปิดเผยภาพคอนเซปต์ที่ออกมาที่เป็นสมาร์ทโฟนที่เป็นจอยืดออกมาแล้ว ในรอบนี้ค่ะ OPPO ก็ได้เปิดเผยคอนเซปต์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจไปยิ่งกว่านั้นอีกกับ OPPO X Nendo ร่วมกันกับบริษัทญี่ปุ่นชื่อดัง โดยมีดีไซเนอร์นะคะที่ชื่อโอกิซาโตะเนี่ยดีไซน์สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ให้นะคะ ให้สมาร์ทโฟนตัวนี้เป็นแบบสไลด์ แล้วก็เมื่อพับเก็บกลับมีขนาดเพียงแค่เท่ากับบัตรเครดิตเท่านั้นค่ะ ตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ ในการทำงานจะทำงานเป็นแบบ multi tracking ก็คือเป็นการแบ่งอัตราส่วนของตัวหน้าจอเป็น 3 ส่วน และยังมีการเปิดเผยในส่วนของตัวภาพคอนเซปต์ออกมาในการเล่นเกม เราสามารถที่จะใช้เป็น Joy Controller ได้อีกด้วย และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการหลุดของคอนเซปต์นี้ออกมา ยังมีตัวปากกามาด้วยในรุ่นนี้ทุกคนสามารถที่จะใช้งาน Memo Pad นะคะ ได้ในรุ่นนี้จะเป็นเพียงแค่ภาพคอนเซปต์หรือจะผลิตออกมาให้เราได้ใช้งาน หรือจะมีอะไรออกมาให้เราได้เห็นข่าวอัปเดตกันมากกว่านี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปใน OPPO X Nendo ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับนวัตกรรมของตัวหน้าจอในแบรนด์ OPPO และที่เราเห็นมานั่นก็คือภาพคอนเซปต์ทั้งหมดแต่ใน OPPO X 2021 นี้มีความเป็นไปได้สูงเลย ว่าจะออกมาให้เราได้ใช้งานกันจริง ๆ หรือเปิดตัววางจำหน่ายจริง ๆ เนี่ยในปีไหน อันนี้ก็ต้องรอรุ้นกันอีกที แต่เราลองมาคิดตามกันดูสิคะว่าถ้าตัว OPPO X 2021 เนี่ยออกมาวางจำหน่ายจริง ๆ ที่เป็นหน้าจอที่ยืด แล้วก็หดม้วนเก็บกลับเข้าไปได้ ในอนาคตวงการเคสจะว่ายังไง จะมีเคสที่สามารถที่จะใช้ร่วมกันกับตัว OPPO X หรือจะแยกเป็นชิ้นส่วน 2 อันที่แยกออกในการทำเคส อันนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน หลายคนอาจจะมีความกังวลว่า อ้าว แล้วฟิล์มล่ะ หรือต่อไปจะมีนวัตกรรมของฟิล์มที่ออกมา ที่อาจจะไม่ต้องติดฟิล์มแล้วเพียงแค่ฉีดก็เป็นการเคลือบหน้าจอให้แข็งแรง หรืออาจจะเป็นฟิล์มที่เป็นแบบนาโนที่แบบยืดแล้วก็หดได้ อันนี้ไม่รู้เลย ลองคาดเดากันดูสิคะว่าในส่วนของเทคโนโลยีที่ก้าวออกไปมากขึ้น ในกลุ่มของ gadget เองที่จะมาใช้ร่วมกันนะคะ กับอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยจะออกมาในทิศทางไหน แล้วในตัวเครื่อง OPPO เองที่เป็นกึ่งสมาร์ทโฟนและกึ่งแท็บเล็ตในการที่เขายืดออกแล้วใช้งานกันแบบจอใหญ่ๆเนี่ยจะมีปากกาจากทาง OPPO มาให้เราได้ใช้งานกันด้วยหรือเปล่า และจะวางขายเมื่อไหร่ ราคาจะเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์กันมาเล่นๆด้านล่างนี้ดูสิคะสำหรับวันนี้นะคะชมพูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรมาพูดคุยหรือเล่าให้ฟังแบบนี้ อยากให้เรานะคะ หยิบเรื่องไหนมาพูดคุยกันแบบนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย